สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ ส้มนะคะ จากช่องส้มส้มข่าวนี้จะมา reaction ซีเรื่องพี่จะตีนะเนย EP ที่ 3 ค่ะ ซึ่ง EP ที่แล้วนะคะ เนยก็ได้จุ๊บเหม่งไปทีนึงนะคะ เป็นการให้รางวัลให้ของขวัญแล้วก็ยอมใจวันหนึ่ง ยอมก็ได้วันเดียวนะแล้วก็ไปทำแผลกันนะคะ ก็เราไปตามต่อกันใน EP 3 กันเลยค่ะ
นี่เราพาพี่มาที่นี่ทำไมอ่ะ
รักษาไงเยาวรภา
ฮะ
เยวลภา
รักษา แล้วใครคือวรภา
ก็เธอไง
เยวลภา
ขึ้นมาดิ
สังฆทาน
ถือไว้
มันจะบาปเอานะ
<laughs>
เราไหว้ขอละ ไม่บาปหรอก
แต่เนี่ยเขาเอาไว้ให้พระ
ถือไว้
ไม่เอา
ทำไมอะ
ถือไว้ดินี่
ไม่เอา
ทำแผลเราหน่อย
อุ้ย ได้แล้ว
ตรงคิ้ว
อ้าว นี่ พามาทำให้น้องเหรอเนี่ย
เนต เราให้โอกาสเธอสร้างคะแนนแล้วนะ
อุ้ย
เธอก็รีบทำเนี่ย
เออ
รีบทำแล้วก็รีบกลับ อ๋อ หรือเธอจะหาเรื่อง ว่า เดี๋ยวนอนนี้ด้วยกันแหละอะไรเงี้ย เธอจะเอางั้นเหรอ
ไม่ใช่
เออมา รีบทำเถอะ
มาดิ ลงมาดิ พาสายตาของเธอเนี่ยออกจากความหล่อเราไม่ได้เลยเหรอ หืม
<laughs>
เยาวรภา
เออ เยวลภา
ก็มาดิ
เออ
ยืนหน้าไม้ใกล้พี่
เออ
นี่เรายื่นจนจะสิงเธออยู่แล้วเนี่ย
<laughs>
งั้น เธอก็ยื่นมาเองแล้วกัน
โอ๊ย
อุ้ย
เอา
อ่อยอีกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี
อ่อยอะไรเนี่ยเจ็บจริงนะ
้เนยดึงหัว ทำไมทำหน้าน่ารักจังเลยอะ
นะ รีบทำดีกว่า รออะไรอะ
สายตาเราก็ปิดไม่มิดนะเนย
มือเบาขนาดเนี้ย เป็นแม่สีเรือนที่ดีแน่นอน
เอ้ย บ้าเลยอ่ะ เนยก็พูดไป
โรแมนติกพอไหม
อ้าว เฮ้
ในวัดอะ
ย
มันก็ได้ประมาณเนี้ยแหละเราให้เธอทำมากกว่าเนี้ย เดี๋ยวมันจะบาปเอา
โอ้โห
เธอกลัวบาปเนี่ย
อะไรของน้องเนี่ย
ยิ้มไม่หุบเลยนะ ทียิ้มไม่หุบเลยนะ
พอเลย พี่จะกลับบ้านแล้ว
ไม่ต้องกลัวเราหรอกวันนี้เราสัญญาแล้วไง ว่าจะใจดีกับเธอ
เฮ้ย แต่เดี๋ยว น่ารักจังเลย
แล้วก็ ขอบใจนะ ที่วันนี้เธอทำใจเด็ดมาช่วยเราอะแม้ เธอจะเป็นคนขี้ป๊อตเนี่ย แต่ก็ขอบใจ
เออชนะใจตรงนี้แหละ จับมือไม่ปล่อยเลยนะ
อืม ไม่เป็นไร
ฝนก็ใกล้จะหยุดแล้วอะเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเนี่ย เราไปส่งเธอที่หอเอง
เอ้ย เอ้า ไม่ได้กลับหอเหรอ ทำไมน้องคนนี้คนเดียวอะ ฮะ ไม่นอนนี่อะ ฝันเหรอ
เรื่องเมื่อคืน
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเนี่ย เราไปส่งเธอที่หอเอง
เอาแม่งวันนี้เลย หามันให้เจอ
อ๋อ
นี่เธอ สงสัยจะได้นอนที่นี่สมใจเธอละ
อ๋อไอ้พวกนั้นตามมา อุ้ยปัดผมให้
นี่ ไป
น่ากลัวแบบนี้หาอะไรทำดีกว่า ไอเด็กแสบ กินได้ไหมนะ
เราไหว้ขอละ ไม่บาปหรอก
ไหว้ขออย่างที่เนยบอกก็ไม่น่าจะบาป ขออีกแก้วนะครับท่าน
เฮ้ย เดี๋ยวเข้าห้องน้ำนะ
เด็กสมัยนี้ตื่นเช้าเข้าวัดด้วยนะเนี่ย
ครับ ทำบุญวันเกิดนะครับ
อ๋อให้โชคดีนะลูกนะ
ขอบคุณครับ
เออ ใส่ชุดขาวพอดีเลย
ลูกพี่ให้มาตามไปกินข้าว
แล้วถ้าพี่ไม่หิวอ่ะ
ลูกพี่สั่งให้หิวเมื่อไหร่ก็ต้องหิว
โอ้โห
เฮ้ย
หิวพอดีเลย
<laughs>
ไอ้
ออกกินข้าวที่วัดเลยเหรอ เออเออเออ ดี นี่เป็นคนชอบกินข้าววัดมาก อร่อยมากข้าววัดอะ
ตื่นได้สักทีนะ ยายจารุณี
ยายจา
เรียกพี่ว่าไงนะ
ยายจารุณี
จารุณีคืออะไรอะ
ชื่อใครอีกเนี่ย
ไปนั่งดิไป
จารุณี มันคือมันมีความหมายไหมอะ
ไม่เป็นไรก็ได้นะ ปกติอ่ะ พี่ไม่กินข้าวเช้าอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องพูดสายตาบอกเลย
เรารู้ว่าเธอหิวไม่ต้องกลัวอ้วนหรอกจะรักษาหุ่นให้ใครดูอะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
งั้นก็กินดิกินเสร็จแล้วเนี่ยจะได้รีบไป เราจะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างกัน เอาไป เน่
อ๋อตะเข้าด้วย
เธอคิดว่าเราจะใจดีแบบเมื่อคืนเหรอ
เออ
เธอคิดแบบนั้นเหรอ
เออ อ๋อเขาให้แค่วันเดียวไง
หมดเวลาของเธอแล้ว รีบกินแล้วก็รีบไปได้ละ
อ๋อเขาให้แค่วันเดียวไงวันนั้นน่ะ
เดี๋ยวนะ นี่
เฮ้ย ไอ้เนยบอกให้กินก็กินดิแล้วถามทำไมเยอะแยะเนี่ยฮะ
อืมโอเคโอเค
เนี่ย กินได้ปะ
อันนี้คืออะไรอะ
ตื่นสายโดเลย เหลือแต่น้ำนะ คนอื่นเอาไข่ไปหมดละ
พะโล้เหรอ ที่บอกให้กิน ข้าวกับน้ำพะโล้เหรอ
กินได้กินได้
โอ้
กินได้ครับ
ยพี่ที
เออ แล้วหายเจ็บท้องยัง หรือยังสำอ้อยๆอยู่
หายแล้วครับ
แก้ช้ำใน
แต่นี่มันไม่ใช่ใบบัวบก
มันก็เขียวเหมือนกันนะร่างกายมันแยกไม่ออกหรอก ทำเก่งนะเนี่ยฉลาดเหรอเอานี่ลองกิน อร่อยเหมือนกัน
เทไปเลย เทไปเลยเท
เอาเยอะเอาน้อย
เอาให้หมด
เอาเลย
โอ
หมดเลยเหรอ
เฮ้ย
้
เนี่ย
บังคับปะเนี่ย
เร็วดิ ให้ป้อนไหม
โอ้ ทีเอ้ย
มามามา
เดี๋ยวพี่กินเองพี่กินเองพี่กินเอง
เธอยังไม่เลิกมองเราอีกเหรอเนี่ยฮะ
เออสายตาเราน่ะ มันออกน่ะ ไอ้ที่ขนมกลับบ้านด้วยเหรอเออ
หญิงมองว่ะ มองเราหรือมองนายวะ
เออ
เออทิว เราว่าให้พวกนั้นถอยไปก่อนดีกว่า
ทำไมอ่ะ เตรียมตัวไว้ไงเผื่อมีเรื่อง เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะเพื่อน
เรามารอแพม เราไม่ได้จะมาหาเรื่องใคร
โอ้โห โคตรหล่อเลยว่ะ
แล้วถ้าแพมมันหักหน้านายอีกอะเราจะได้จัดการให้ไง <laughs> โธ่ หยอกเล่นนะได้เดี๋ยวเราจัดการให้นายว่าไงเราว่างั้นพ่อเนยวัดโป๊ะ
เออ เพื่อนที่ดี
เฮ้ย กลับเว้ย ไป
แก นั่นเนยวัดผูจริงด้วยอ่ะ อยากขอถ่ายรูปอ่ะแก
เออ
บ้าไม่กลัวหรอ หลายก็รักเว้ย
เนี่ยเธอ ชอบเหรอ ถ่ายรูปป่ะ เราถ่ายให้
เออ
มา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 พี่เนยวัดผู้อ่ะไม่ทำร้ายสุภาพสตรีครับผม
ชอบว่ะ เออ
ไอ้ยอย่าไปแตะ
โอ้โห
เดี๋ยวมันเตะนะ
โอ้โห
อ้าวไหนบอกไม่ทำร้าย
ก็แค่คนที่มันชอบอ่ะ <laughs> มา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  ยิ้มหน่อย
ไหนบอกไม่กล้าถ่ายรูป
หนึ่งสอง
ใกล้สุดเลยนะเราอะ
เออ นี่เธอ อันนี้อยู่ม.4 ป่ะ เราตามหาคนชื่อแพมอ่ะ เรารออยู่ รู้จักไหมแพมอ่ะ
นี่ม.5ค่ะ
อ๋อ อยู่ม.5 เหรอ
เอ้ย
เอ้ย
หล่อเว้ย
ขอจัดหล่อหน่อยดิ
เออ
ได้ปะ
ดีว่ะชอบเพื่อนแบบเนี้ย
เอ้ยได้ เออ เฮ้ย
เท่ๆแล้วนะ
ได้
โอเค
ทำไมไม่ไปนั่งกับเพื่อนเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
มีอะไรเปล่า
แฮมโกรธปะ
เอ้ยบวกสอง นี่บวกสอง
แฮมโกรธแน่
ให้ไม่พอ
เปล่าครับไม่มีอะไร
ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาเรียนเลยอะกินอะไรไหมยังเรา เดี๋ยวพี่เลี้ยง ไป แล้วนี่ เนยไม่ได้มายุ่งอะไรกับเราแล้วใช่ปะ
ไม่หรอกนะครับพี่
เยี่ยม แสดงว่าทำตามสัญญาจริงๆด้วย นึกว่าเป็นนักเลงแล้วจะทำตัวแย่ๆเป็นอย่างเดียวซะอีก
อืม
แต่พิธีก็ต้องระวังตัวนะครับ ผมว่าเนยเนี่ยน่ากลัว
ก็ใช่อ่ะ บางทีก็ดูเหมือนจะไม่น่ากลัว
เนาะ
พาสายตาของเธอเนี่ยออกจากความหล่อเราไม่ได้เลยเหรอ
<laughs>
เธอยังไม่เลิกมองเราอีกเหรอเนี่ยฮะเธอคิดว่าเราจะใจดีแบบเมื่อคืนเหรอ
แต่พูดถึงก็น่ากลัวอยู่ดีแหละ เดาลงไม่ถูกเลย
อืม
พี่รู้ประวัติของเนยป่ะครับ
ทำไมอะ
ประวัติ
ใช่ครับ
ถึงขั้นต้องมีประวัติเลยเหรอ
มีครับ
ไหนเล่ามา
เนย มีชื่อว่าเนย และมีฉายาว่าเนยวัดพุ
อืม
ช่วงประวัติของเนยเนี่ยจะเริ่มต้นในยุคม.ปลายครับแม้ว่าเนยจะอยู่ม.4 แต่นักเรียนทุกคนในโรงเรียนวัดพุ ไม่มีใครกล้ามีเรื่องกับเนย แต่ก็จะมีสาวๆหลายคนนะครับที่ทั้งกลัวเนยแล้วก็ชื่นชอบเนยไปด้วย
อารมณ์แบบ ผู้หญิงชอบคนเลวอะนะ
แต่พวกผู้ชายแทบทุกคนเนี่ยแทบไม่มีใครอยากอยู่ใกล้หรือสบตาเนยเลย
โอ้โหลูกน้องเยอะว่ะ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย เสร็จแล้วเนี่ย ลูกพี่ใช้ห้องน้ำเฮ้ย ออกมา
ต้องกินข้าวในห้องน้ำเลยเหรอ้
โอ ช้าจังเลยกินข้าวอะไรในห้องน้ำปะ
แล้วไม่มีใครเตือนเหรอ ครูอะไรเงี้ย เขาไปไหนกันนะ เขาไม่เตือนกันเลยเหรอ
ไม่มีครับ
กระดาษ
กระดาษ อ๋อ กระดาษชำระ เฮ้ย หากระดาษชำระให้ลูกพี่ดิ
ไม่มีเลยเหรอ
ถอดเสื้อมาดิ
สหกรณ์
ได้ยังอะ
แป๊บนึงครับ
เมื่อก่อนเนี่ย
ได้แล้วครับ
พ่อเนยมีอิทธิพลมากๆในละแวกนั้น
อ๋อ
บริจาคเงินเข้าโรงเรียนก็เยอะ มีเพื่อนไปทั้งเจ้าวาดทั้งผอ.โรงเรียนอีก เลยไม่มีใครกล้าขัดใจเนย
หู ขนาดนั้นจริงดิ
เหมือนทั้งโรงเรียนวัดพุเป็นของแก๊งเนยนั่นแหละครับ
เวอร์มากอ่ะ
เฮ้ย ไอ้สมพงษ์ ลอกให้เนยเสร็จยังเนี่ย
สมพงษ์กำลังรีบลอกอยู่ครับ
เร็วดิ
อุ้ย
เสร็จยังวะ
ใกล้เสร็จแล้วครับ
อุ้ยใจร้อนมาก
อ่านบอกแล้ว ส่งไม่ทันกูไม่รู้นะเว้ย มึงเอาไหวๆดิเร็วๆดิ
ครับกำลังรีบลอกอยู่ครับ
เฮ้ยมึงอย่าไปถอดแว่นให้มัน มันลอกไม่ได้
มีคนบอกว่าเนยเนี่ยเคยติดคุกด้วยนะพี่
<laughs> เฮ้ยติดคุกด้วยเหรอ เหรอ
จริงปะเนี่ย อายุเท่านี้นะ
แต่ก่อนอ่ะเขาว่ายิงใส่กันเป็นว่าเล่นเลย
อุ้ย
พวกเนยพกปืนเห็นอย่างนั้นอ่ะเนยมีรอยสักน่ากลัวน่ากลัว คาถาอาคมเต็มแผ่นหลังเลยนะครับ น่าจะได้มาตอนที่อยู่ในคุกนั่นแหละครับ ถึงบอกพี่ไงว่าเนยน่ากลัว
แต่นะ
แล้วหลังจากวันนั้น พี่ได้มีอะไรกับพวกเนยอีกป่ะครับ ผมก็เป็นห่วงพี่เหมือนกันนะครับ
ไม่มีอ่ะ ไม่ได้เจอเลย แล้ว เรื่องสไตล์ของแก๊งเนยอ่ะ
เหมือนกับว่าได้อิทธิพลมาจากสมัยพ่อเนยตั้งแก๊งแรกๆมั้งครับ
อ
พวก
ืม
ยุค 80 90 เลยทำนองนั้นนะครับ
นี่เหมือนไม่ได้มารับหนูเลยนะ เคยสักครั้งไหมที่พี่ไปรับให้ถูกโรงเรียนอะ
โอ้โหน้องพี่โรงเรียนเนี่ยมันอยู่ข้างกันเลย
<laughs>
กับข้าวแม่เหรอ
เปล่าอันนี้พี่ทำเองแต่รับรองนะว่าฝีมือพี่เนี่ยก็ไม่แพ้แม่แน่นอน
อุ้ย
พี่หวังว่า แพมจะชอบอ่ะ
อืม โรแมนติกว่ะ
ก่อนจะเดินพี่ก็คิดก่อนดีว่าถ้าพี่เดินแล้วน้องจะกินพี่ได้หรือเปล่า
ไม่นิดหน่อยคืออันนี้คือ พี่คิดเต็มที่แล้วอะ
<laughs>
ถ้าคิดแล้วได้แค่เนี้ย เรียกว่า
เรียกว่าอะไร
อุ้ย
ก็เรียกว่าไม่คิดไงล่ะ
ทำไมเขาอยู่กับน้องแล้วเขาน่ารักจัง
ใครจะไปว่าพี่ชายตัวเองว่าโง่ล่ะเนาะ
เออ
ไม่ได้โง่นะไม่ได้โง่ <laughs> โอ
อุ้ยทำไมอยู่กับ้น้องแล้วน่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่นิดหน่อยแต่ เกมเนี่ยมันยังไม่จบ
ไม่เอาอยากกลับบ้านแล้ว
แป๊บเดียว ไป แป๊บนึงนะ
อ๋อที่ยังไม่รู้ว่า
เนยวัดพุ
แป๊บเดียว
เป็นพี่น้องกัน
กับ นิดหน่อย
โทรหาใครอ่ะ
ป้าติ๋มทำไมไม่รับสายเนี่ย
อ๋อโทรหาป้าติ๋ม อ๋อ ทำไมอ่ะเอาไม้ไปตีเหรอ ตีเนยนะ โอ้
ไม่เอาจะกลับบ้านแล้ว
แต่ก่อนอ่ะเขาว่ายิงใส่กันเป็นว่าเล่นเลย พวกเนยพกปืนพกอาวุธอยู่ตลอด
ก็ยังดีกว่าขึ้นไปตัวเปล่าวะ 1 2 3เฮ้ย
<laughs> ออกมากินข้าว
พี่ที
นิดหน่อยรีบวิ่งมานี่เร็ว ผู้หญิงชอบคนเลวอ่ะ พี่เข้าใจได้นะแต่คนเลวก็ไม่ควรทำร้ายผู้หญิง
แล้วพี่ไปทำร้ายเราตอนไหนอะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
พี่รู้ประวัติของเนยหมดแล้วมีโอกาสสูงที่จะทำแต่เรื่องไม่ดีเพราะฉะนั้นนิดหน่อยอย่าไปอยู่ใกล้มันรีบมานี่เร็ว
โอ้โห นี่หน่อยโคตรชิวอ่ะ
2
นี่หนูต้องทำไงอะ
พี่จะรับ3แล้วนะ
กินไม่ได้เลย
เออ พี่ว่า พี่ทำเค็มไปจริงอะ
พี่ขอร้องนะเนยว่าอย่าขู่น้องปล่อยน้องออกมาเหอะน้องยังเด็กอยู่เลยอ่ะแล้วป่านเนี้ย แม่น้องคงรอน้องกลับบ้านจนเป็นห่วงแย่แล้ว
หนูบอกแล้วว่ากลับบ้านเถอะแม่รอ
เฮ้ย
<laughs>
คุยอะไรกันอ่ะ นี่พี่ขอดีๆแล้วนะ
อืม
ถ้างั้นพี่จะนับ3นิดหน่อยวิ่งมาเลยนะ3เฮ้ยมีปืนนิดหน่อยมองเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิง
เฮ้ย
ผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว
<laughs>
ยอมแล้วครับยอมแล้วจริงๆอย่ายิงยอมแล้ว
อย่างกลางเลย
ว่าท้องอ่ะ <laughs> ประตูล็อกเหรอ มันล็อกจากข้างในนี่
เป็นเพราะเธอเลย เราถึงต้องมาติดอยู่ที่เนี่ย
พี่เขากลัวหมดแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย ของหนูแบตหมดอ่ะ พี่เอาเครื่องพี่โทรหาใครได้ไหมอ่ะ
เออ โอเค
ลืมไว้ตรงไหนอะ ไม่แล้วคนที่ปิดประตูเขาไม่เห็นกระเป๋าที่วางไว้เหรอ โอ้โห เออคนที่ปิดประตูเขาไม่เห็นกระเป๋าวางอยู่เหรอ
เนยไม่มีมือถือเหรอ
พี่เนยไม่พกมือถือ
มีประโยชน์เลย
อืม อย่าโดนนะ <laughs>
เปล่าเปล่า คือ พี่บอกว่าพี่ไม่โกรธเลย
โอ้โห
งั้นเราก็แค่ตะโกนลงไปให้คนช่วย
เออใช่
มีคนติดอยู่ตรงนี้ ช่วยผมด้วยคนข้างล่างตรงนั้นน่ะช่วยผมด้วย
<laughs> ทำไมทีทำอะไรก็ ฟังเพลง
มีคนติดอยู่ตรงนี้
ไม่มองดาดฟ้าสักหน่อยเหรอ
พี่ช่วยด้วย
เอามองแล้ว
อะไรวะ
ผมอยู่นี่
น้ำส้มเหรอ
มีคนติดตรงนี้ครับ
ซื้อดิ
ช่วยผมด้วย
เออโอเค
พี่ช่วยผมด้วย
ไม่ใช่เขาขอความช่วยเหลือ
ช่วยผมด้วย ไม่ไหวแล้ว
แล้ว มีน้ำไหม จะกินข้าวก็ไม่เอาน้ำมากันเลยเหรอ
<laughs> ทำไมเขาทำตัวน่ารักขนาดนี้วะ <laughs>
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ทำไมพีมันน่ารักจังวะ
ผมไม่อยากติดอยู่ตรงนี้
<laughs>
หิวน้ำ
ฝีมือพี่มีคนกินได้แล้วนะ
ฉัน อุ้ย อร่อย
น่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> โอ้
ส้ม
<laughs> เออ เริ่มอ่อนข้อแล้วปะ เริ่มตามใจแล้วนั่นน่ะ เออส้มยังมีน้ำหน่อย
หวานมาก
แล้วอยู่กันจนเช้าเลยเหรอ สุดว่ะ เหลืออยู่คนเดียวด้วย
วันนี้นอนดาดฟ้าโรงเรียนกลับไปไม่บอกกันสักคำเรียกสักนิดก็ไม่มีไอ้เนยวัดพุเจอกันทีไรมีแต่เรื่องซวย
เออ เออเออโอ้โห
สวัสดีครับป้าติ๋ม
หวัดดีลูก เมื่อวานเห็นโทรหาป้ามีอะไรหรือเปล่าลูก อ๋อแล้วเย็นนี้จะเข้ามาเริ่มติวให้ลูกป้าแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมเข้าไปวันนี้เมื่อวานตอนเย็นผมเห็นนิดหน่อยกับ
กับ
กับ เด็กนักเรียนชายคนนึงอะครับ
อ๋อเพื่อนนิดหน่อยเหรอลูก
นั่นก็เป็นสาเหตุที่วันนี้น้องกลับบ้านเช้าไงครับ
เช้า
ใช่ครับ
ยังไงนะลูก
ป้าติ๋มคงเป็นห่วงน้องย่าเลยใช่ไหมครับแล้ว ป้าติ๋มได้แจ้งความไปด้วยไหมครับ
เดี๋ยวนิดหน่อยไม่ได้กลับบ้านเช้านะลูกน้องกลับมาตั้งแต่เมื่อคืนพร้อมพี่ตั้งแต่ช่วง 3-4 ทุ่มนั่นแหละ
ฮะ
ใช่จ้ะ งั้นเย็นนี้เราเจอกันค่อยคุยกันต่อนะลูกนะเดี๋ยวป้าไปทำธุระก่อนนะสวัสดีจ้า
กลับตั้งแต่ 3-4 ทุ่มแล้วปล่อยให้น้องคนเดียว
กลับตั้งแต่ 3-4 ทุ่ม และ อาจเป็นไปได้ว่า ประตูจะไม่ได้ล็อกตั้งแต่แรก
นี่
สวัสดีครับป้าติ๋ม
สวัสดีจ้ะนี่เดี๋ยวป้าพาขึ้นไปข้างบนป้าวันนี้ได้ติวแน่นอนป้าจัดการล็อกตัวลูกป้าไว้ข้างบนเรียบร้อยแล้วมันหนีไปไหนไม่ได้แล้ว
หน้าตาคือแบบ
มาเร็ว
มัดเท่เลยอะ
นาทีประวัติศาสตร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เดี๋ยวครับป้าติ๋ม ป้าติ๋ม มีลูกกี่คนครับ
สองจ้ะ
น้องกลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพร้อมพี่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 
เอ้าเข้าไปสิลูก
ลูกสองด้วยว่ะ นับ3 2 1เอาแล้วนะ เพลงคุ้นคุ้น
เยวรภา
ผมลิขิตชัด
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกัน
เร็ว เร็ว
สวัสดีครับพี่ชื่อทิวานะ
จะแนะนำตัวเองทำเพื่อเราไม่ได้อยากรู้เลย รีบติวเราจะได้รีบไป
ไม่ติวแล้วก็น้องๆเขากลับกันไปหมดแล้วไงพี่ขอตัวขึ้นห้องก่อนนะรีบปั่นผ้าไว้อะต้องรีบขึ้นไปตาก
ไม่ไปตากผ้าแล้วเหรอ
ไป เอ้า
ไม่ไปเหรอไม่เต็ม
ว่าไง
จีนี่จะเลิกติว
นี่อีกแล้วเหรอดูทรงก็ไม่น่ารอดหรอก ใครจะเอาไอ้เนยอยู่ก็ไม่น่ามีปะ
พี่อะแค่จะมาสอนมีหน้าที่มาสอนมาติวให้เราอะแค่นั้นเลย
ถ้าเธอชนะเราได้เนี่ยเราจะยอมติวกับเธอดีๆเลย
ใครออกนอกวงกลมถือว่าแพ้ไป
เฮ้ย
รอบละ3 นาทีแข่ง2 ใน 3ไม่มีเสมอส่วนถ้าแพ้ก็แค่ตายจับเวลา
อย่าให้ถึงอย่างนั้นเลย
อุ้ย ตายแล้วทรงหล่อมาก ตายแล้ว หล่อมาก โอ้พระเจ้า
หล่อละ เอาเลย
ว้าย หล่อ
มาดิ ถามอะไรอะ ถามไม่ดีโดนโบกนะ
จริงเหรอ
เกทีไง
อ๋อ
ยีทีเนี่ย ตามเราตลอดเวลาเลย ไล่ยังไงก็ไม่ไป แต่ ก็เข้าใจแหละ คนอย่างเนยวัดพุอะ มันหล่อ
เออ
สมบูรณ์แบบ
เออ
เท่
เออ
ครบเครื่อง
ชอบว่ะ
ลองเต้นได้หมด
เออ
ทำอาหารยังเก่งเลย
อืม
อยากลองไหมล่ะ
เออ เบอร์หรือเปล่า
แต่ทำไม่เชื่อเนี่ยนะ
อืม
ลองดูตอนเย็นนั่นกินอาหารฝีมือเราเดถ้าไม่อร่อยจริงอ่ะเย็นนั่นไม่กินขนาดนั้นหรอก
เออ เออ
หล่อสร้างเรื่องจริงเรา
เอาหิวหรือเปล่า ชอบว่ะ ว้าย หล่อ ทำไมคนเรามันหล่อได้ขนาดนี้คนเรามันจะหล่อได้ขนาดนี้เลยเหรอ ฉันเขินอ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับพี่จะตีเนย EP ที่3ค่ะเป็น EP ที่หล่อมากหล่อมากๆหน้าใสมากหล่อมากนะคะซึ่งตอนที่อยู่ในวัดเนี่ย ตอนแรกเราคิดว่าแบบอาจจะแบบ อาจจะแค่ทำแผลกันเฉยๆใช่ปะแต่เนยบอกว่าอ่ะยอมให้วันหนึ่งละกัน แล้วนุ่มนวลมากพูดจาดีนุ่มนวล take care จับมือส่งสายตา ทุกอย่างเลยอ่ะ ดีมาก เนยเป็นคนที่ถ้ารักใครอ่ะคนนั้นคือคนที่โชคดีมากๆโชคดีมากๆไม่ได้โชคดีที่เขาไม่ทำร้ายนะโชคดีที่เขาเอาใจใส่ ทุ่มเท อ่อนโยน รักแล้วรักมากรักคนเดียวไม่เปลี่ยนแปลงทั้งๆที่เขาก็ไล่แล้วนะ ไม่ยอมไปไหนคือแพมไล่หลายรอบมากแล้วก็บอกหลายรอบแล้วว่า เราไม่รักเนย แต่เนยคือแบบสู้เขาเป็นคนรักใครรักจริงเป็นคนที่นุ่มนวลกับคนที่เขารักอะแล้วตอนที่อยู่กับวัดอะแล้วอยู่กับพี่ทีอะ ใช่เลย น่ารักมากถ้าพี่ทีจะตกหลุมรักเนยวันนั้นเลยนะ เราไม่แปลกใจเลยอะน่ารักมากนุ่มนวลมากแล้วก็กลัวพี่เขาหิวแต่ไม่เคยปลุกนะไม่เคยปลุก แล้วก็บอกว่าเขาตื่นสายแต่ไม่ปลุกนะ <laughs> ไม่ปลุกแล้วก็เอาข้าวหวานให้กินนะคะ ซึ่งมันน่ารักมากน่ารักมากเราคนทำกับข้าวมาที่วัดอะอร่อยมากอร่อยจริงเพราะเราเคยกินข้าววัดพ่อเราชอบไปทำบุญแล้วชวนเราไปแล้วก็กินข้าววัดตลอดอร่อยมากคนทำบุญอะแล้วก็ตอนที่กินข้าวเราก็เออทำไมเนยกลับมาแข่งอีกแล้วเนี่ย อ๋อเขาบอกแล้วเขาจะยอมวันเดียว แต่เขาก็ไม่ได้แข็งกระด้างเหมือนวันแรกที่เขาเจอนะ เขาก็ soft ลงมานิดนึง อ่ะ soft ลงมานิดเพราะว่าแบ่งไข่ให้ก็คือ soft ลงมานิดนึงแหละ soft ลงมานิดนึง แต่สายตาที่ เนยมองพี่ถีอ่ะเป็นสายตาที่แบบ ทำไมยายคนนี้มันน่ารักจังวะงี้ใช่ไหมทำไมยายคนนี้มันน่ารักจังเลยทำไมยายคนนี้ มันตลกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยสายตาที่เขามองเนยอ่ะ จริงแล้วพี่ที่เป็นคนตลกมากทั้งที่ตะโกนทั้งที่จะขอความช่วยเหลือตลกมากเขาเป็นคนที่ตลกอ่ะแต่เนยชอบไปแกล้งเขาไม่ชอบปลุก ก็คือปล่อยไปแล้วคือตัวเองกลับอ่ะ 3-4 ทุ่ม พี่ทีกลับอะไรกลับเช้าเช้าเลยแล้วก็ได้รู้แล้วนะคะว่าพี่ทีติวเนย <laughs> ไม่ใช่ติวน้องนิดหน่อยเนาะติวเนยมาติดตามความน่ารักความตลกแล้วก็ความรักของเขากันนะคะว่าดำเนินต่อไปยังไงใน EP หน้านะคะสำหรับใครนะคะอยากดูสดๆนะคะดูพร้อมกันได้ทางช่อง3กด33นะคะทุกวันศุกร์เวลา 5 ทุ่มค่ะแล้วก็ใครนะคะที่ดูไม่ทันนะคะสามารถดูได้ที่ AIS Play ค่ะเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ดีมากมันเป็นซีรีส์ที่ดีมากเป็นซีรีส์ที่แบบทำให้เรานึกถึงยุคเก่าๆเพราะว่าเนยอ่ะชอบแต่งตัวยุค 80 90 เนาะมันเป็นซีรีส์ที่ดีมากแล้วก็เป็นซีรีส์แบบสบายๆน่ารัก feel good feel good นะคะแต่แบบตอนที่เนยโหดคือแบบหน้าตาคือแบบกลัวจริงนะแล้วแบบ ถ้าแบบพิธีตัวแข็งหรืออะไรเงี้ยเราเข้าใจเลยเพราะว่าเนยโหดคือโหดเลย โหดแบบโหดเลยแต่เท่าที่เราดูนะตอนที่เขาอยู่มัธยมกับตอนเนี้ยที่เขาอยู่เนี่ยคือโตขึ้นมาหน่อยอะความรุนแรงเขาอาจจะน้อยนิดนึงนะ สำหรับเราเขาอาจจะน้อยนิดนึงเพราะเขาก็แบบไม่ได้อยากมีเรื่องกับใครมากมายอะไรเงี้ย ก็มาตามกันนะคะว่าความรักของเขาจะเป็นยังไงเริ่มต้นกันยังไงเพราะว่า สายตาเนยมัน เหมือนชมจริงๆนะจริงๆก็ไปตามความรักเขาได้นะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ้งๆเป็นไรเจ้าส้มทุ่ม <laughs> ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะคะแล้วก็มาเมนพูดคุยเมาท์มอยกันได้นะคะในใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกัน EP หน้าสนุกแน่นอนสนุกแน่นอนบ๊ายบายค่ะ